สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลที่แม่ดอลล่าปลูกไว้ แล้วก็ย้ายที่นะคะ ย้ายที่วางของเขามาไว้หน้าห้องพัก ตอนนี้คือเจริญเติบโตเต็มที่แล้วค่ะ ต้นที่เห็นนี้ชื่อกวักเงินนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะกิ่งนี้สวยสวยสวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะด้วยลายด่างที่ ขลิบขาวนะคะ ออกสีเงินลำต้นนี่ค่ะลำต้นของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบล่างๆก็สวยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆว้าวมากเลยค่ะกิ่งนี้นี่ค่ะ คือเป็น เป็นแขนงนะคะ เป็นแขนงจากต้นแม่ออกมา แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือส่วนยอดนะคะ ส่วนยอดของกวักเงินนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยงามค่ะไม้มงคลนะคะ ไม้โบราณ ที่คนเฒ่าคนแก่ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านไว้ อ่า เหมือน เรียกเชื่อว่าเรียกโชค เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ กวักเงินนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ กวักเงินก็โดยการนี่ค่ะ หักกิ่งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆหักกิ่งอย่างนี้แล้วก็วางทิ้งไว้ให้ยางเขาแบบออกหมดก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปชำนะคะเพื่อนๆเอ่อติดง่ายค่ะ รากเดินเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยแขนงกิ่งของเขาจะมาออกอย่างนี้นะคะ ตามซอกใบค่ะ เนี่ยค่ะ แขนงใหม่นะคะเนี่ย เป็นแขนงใหม่ต้นแม่นี้มีทั้งหมดหกต้นนะคะ ต้นแม่หกต้นก็คือหนึ่งแม่นะคะหนึ่งแม่สอง สาม สี่สี่นะคะห้า แล้วก็หกนอกนั้นก็เป็นแขนงที่ขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆ แขนงของเขานี่ก็จะขึ้นตามซอกใบเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะส่วนยอดนี่ก็มีแขนงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ แขนง ออกตามซอกใบนี่ก็เหมือนกันนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะหักเนี่ยค่ะ ไปชำนะคะ แล้วก็ปลูกค่ะสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบไม้ ที่สีฉูดฉาดนะคะ ชอบสีคลาสสิกก็ต้นนี้เลยค่ะกวักเงินนะคะเพื่อนๆสวยค่ะสวยนี่ค่ะ อันนี้ยอดจากต้นแม่ของเขานะคะ เป็นอย่างนี้เลย ใบของเขาจะเป็นแบบ เป็น เป็นกวักนะคะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกวักอย่างนี้นี่ค่ะ เพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ขลิบขาว ลำต้นของเขาก็จะขลิบขาวนะคะ เขียวขาวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ วางไว้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ วางคู่กับกวักทองเนี่ย ถือว่าเป็นมงคลยิ่งค่ะ นะคะ เรียกรวมกันก็กวักเงินกวักทองนะคะ ต้นนี้สูง สูงถึงเอวแม่ดอลล่าแล้วนะคะ สูงถึงเอวก็สูงใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูกวักทองนะคะ กวักทองที่แม่ดอลล่าพรวนดินใส่ปุ๋ย ตอนนี้คือแตกแขนงได้เยอะแยะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือต้นกวักทองนะคะเพื่อนๆ กวักทอง นี่ค่ะ แขนงใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ รอบๆกิ่งแม่ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่โคนเลยเนี่ยค่ะ แม่ดอลล่าพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็โรยผงชูรสนะคะ ผงชูรสเปล่าๆนี่แหละค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ผสมอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาแตกได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกสีขาวเหลืองทองนะคะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ก็เหมือนกับกวักเงินก็คือการหักกิ่งนะคะ หักกิ่งแบบนี้ค่ะ กิ่งแม่ หรือว่าแขนงของเขาเนี่ยไปชำนะคะ เลือกกิ่งที่เหมาะสม คือพอหักแล้วเขาจะมียางนะคะเพื่อนๆ เขาจะมียางก็วางให้ยางเขาแบบหมดก่อนแล้วค่อยเอาไปชำนะคะ ก็รากเดินเร็วเหมือนกันนะคะ กิ่งแม่นี้มีทั้งหมดสี่กิ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่กิ่ง ตอนนี้คือแตกแขนงให้ทุกกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ แขนงนี้ ต้นนี้กิ่งแม่นะคะ ออกทุกตาเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็ชอบแดดไหม บริเวณที่วางกวักเงินนี้ได้รับแดด สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะ ส่วน ส่วนกวักเงินก็ไม่ได้แดดเลยค่ะ ก็โตได้ดีนะคะ ทั้งได้แดดและทั้งไม่ได้แดดนะคะ ทั้งกวักเงินกวักทอง แล้วทีเนี้ย อ่า กวักทองอ่ะ ไอ้กวักเงินน่ะ กิ่ง กิ่งเขาหักแม่ดอลล่าก็เลยเอามาชำนะคะ คว้าข้างกับกวักทองนี่ค่ะ เขาก็เลยขึ้น นี่ค่ะ ให้เปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลย นี่กวักทอง นี่กวักเงินนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย ความแตกต่างของเขาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ด้วยสีนะคะ ด้วยคลิป ด้วย สีของลำต้นด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นกวักเงินกวักทองที่สวยมากค่ะเพื่อนๆสวย คือ อ่า ไม้ที่เน้นโชว์ โชว์ โชว์ใบนะคะเพื่อนๆ โชว์ใบแล้วก็ชื่อเรียกเป็นมงคลด้วยนะคะ ดินปลูกก็ใช้ดินหมักใบไม้ค่ะเพื่อนๆ ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอก เอาลงปลูกนะคะ ตอนชำแม่ดอลล่าก็ชำลงดินเลยค่ะ ก็ถือว่า อ่า รากเขาเดินดีนะคะ ตอนอยู่ที่ซุ้มกอไผ่เนี่ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะคะ พอย้าย ย้ายสิ่งแวดล้อมให้เขา เขากลับ แตกแขนงให้ได้เยอะนะคะ สามารถที่จะแยกนะคะเพื่อนๆ แยกต้นแม่ออก ออกไปปลูก หรือว่าจะ จะเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางไซส์เล็กแล้วนะคะ ให้ไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้เขาขึ้นแบบ รวมๆกันอย่างนี้ก็สวยดีค่ะนะคะ ต้นไม้มงคลค่ะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจไม้ที่สีไม่ฉูดฉาดมากเกินไปนะคะ หรือว่าสีคลาสสิกคลาสสิกหน่อยก็เป็นกวัก กวักเงินนะคะ ถ้าสีฉูดฉาด หรือว่าสีอ่า เป็นแม่สีอย่างเงี้ย สีชมพู สีทอง สีอะไรนี่ก็กวักทองเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพอใบแก่ของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากนี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย หวานหวานสีหวานมากค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายใบของเขาก็เป็นทองนะคะ จากทองก็มาเป็นสีชมพูอย่างนี้ค่ะนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็ขึ้นง่ายนะคะ ดูแลง่ายให้น้ำวันละครั้งแค่นั้นค่ะ ถ้า อ่า ท่านใดสนใจ เพื่อนๆคนไหนอยากปลูกก็ หามาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ซื้ออาจจะซื้อต้นแม่เขาอาจจะชำไว้เป็นกระถางนะคะ ก็เลี้ยงไว้นะคะ พอถึงระยะที่เขาแตกแขนงเนี่ยก็ได้เยอะแยะ แล้วก็ค่อย อ่า เด็ด อ่า ลำต้นของเขานี่ไปชำต่อขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ ไม้มงคลค่ะ กวักเงินกวักทองวางไว้หน้าบ้านนะคะ เชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ เราจะได้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ <laughs> นะคะ ก็วันนี้แม่ลาก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะ หลังฝนตกนะคะ หลังฝนตก มาดูกวักเงินกวักทองค่ะนะคะเพื่อนๆ วางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงไม้ใบหลากหลายชนิดนี่แหละค่ะเพื่อนๆ วางรวมๆกันไว้นะคะ หลากหลายสายพันธุ์ ให้เขาสวยแข่งกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ กวักเงิน กวักใบโพ หรือว่านางกวักนะคะ แล้วก็กวักทองค่ะ ตระกูลกวักนะคะ แล้วก็ ตรงโน้นนะคะ ตรงโน้น โน้นนะคะ นี่ค่ะ กวักมรกตนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม้มงคลสวยๆค่ะ ไม้ใบสวยๆ ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ